เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่กับผมเอง โอ จี Man หรือ Original The Human วันนี้กูก็มาจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Build a Boat from Treasure แต่แมปนี้กู กูเคยเห็นแม่ง แม่งไม่สร้างเรือกัน แม่งสร้างแต่ตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ ซึ่งเป็นแมปแนวสตามชื่อเลย ถ้าใครแปลออกอ่ะ มันจะแปลว่าสร้างเรือไปหาสมบัติ โอเคเอาล่ะ ซึ่งกูเคยเล่นมาแล้วนิดหน่อย ต้องบอกไว้เลยว่านิดหน่อยจริงๆ เอาล่ะ ซึ่งกูจะสาธิตไว้ นี่คือการสร้างเรือของกู เอาเพื่อน อุ๊ยไหนลองให้เพื่อนแบกดูหน่อยดิ อะไรวะ หวังว่ารอบนี้แม่งจะไม่แหลกกัน แม่งจะไม่แหลกนะ เอาละ อะไรวะน่ะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยฮะ ฮะ อันนี้คืออะไร อันนี้มึงกำลังสร้างอะไรเนี่ย กำลังสร้างเออ ฮะ ไอสัตว์กูงง เอ้า เอ้า เชี่ย กูยังไม่ได้เริ่มสร้างเลย
คนตายอ่ะ
แล้วมึงจะไปไหน เอ้า
มีคนร้อยวัน
แล้วมึงก็ฆ่าตัวตาย
มันไลฟ์สด
อะไรของมึงวะ
เดียวคืนแรกได้ยี่สิบสี่ล้าน
ซึ่ง
ใช่ทำเมีย
ซึ่ง เออ มันมีหน้าเมนูอยู่
บวชให้ด้วย
นี่คือ แล้วมันก็มีกล่องให้ซื้อ
คุณรู้ไหมไอ้คนที่มันรวยอะนะ
ซื้อ ซึ่ง อุ้ย มันมี quest ด้วยว่ะ
คนมันรวย
Dragon Quest Dragon Quest
ใช่ ตีเมีย
blah blah
ไม่กิน
quest เต็มเลย เด่นบอกอะไรวะ
ว่าไอ้พวกแม่ยกทั้งหลาย
อะไรมึงจะสร้างเรือเหรอ
ชอบเปย์อ่ะเธอ
ซึ่ง
อ่าไปว่า
quest พวกนี้
เรื่องของผัวด้วย
เอ อ quest พวกนี้ อุ้ยแล้วแม่งแจก แจกของดีเต็มเลยอะ quest พวกนี้ อันนี้คืออะไรวะ มาละ
ไหมไทย
เออ นี่ไง jetpack
หมอนไทยที่ลมเก่าแต่หมอนไทยที่ลมเก่า
อู้แล้วอุ้ยไอ้ดีนี่ตังดีชิบหายเลย เพื่อนจะสร้างเรืออะไรของมันวะ เอาล่ะกู โอเคกู ว่าเดี๋ยว สามนาทีละ กูยังงงกับไอ้นี่อยู่เลย อ่ะเดี๋ยวกูสร้างสร้างที่นั่งด้วยอ่ะ เดี๋ยวกูนั่งด้วยอ่ะอ่ะกูนั่งด้วย อ่ะไปได้ยัง โอเค เฮ้ยกูอยาก เพื่อนแม่งช่วยสร้างอ่ะเฮีย แล้วเรือแม่งก็แบบ โอ้โหมึงมึงจะแถมลูกโป่งมาทำไมวะ มึงเอามาติดเป็น เป็น เป็นไอ้นี่เหรอ เป็นอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แม่ง มึงจะติดเป็นแม่ย่านางเลยเหรอ ไอชีด อันนี้มึงเอาลูกโป่งมาติดเป็นแม่ย่านางเลยเหรอ อุ้ย เอาละซึ่ง
โอ้ยอะไรนักหนา
โอ้ชิตแม่ง
มันไปโดน
ฮะฮะโอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหกูกูดันออกออกมา
ไม่ออกไปทิ้งสักที
ใช่
กูดัน ออกมา เอาเอาแล้วกูก็ค้างเอาเอาเอา
มันเป็นกระดาษ
เอา
ทำไมแม่มีอันนี้เป็นแพ็ค
เดี๋ยวกู กูย้ายไปสีอื่นดีกว่าวะ
มันทำไมเป็นแพ็คอะ
ลาล่าลูลู
ลาล่าโรตี้มันซื้อมาทำไมเป็นแพ็ค ก็ใช้ทาบรรการบรรเทาอาการคันแมลง
เปลี่ยนเปลี่ยนสีดีกว่าว่ะทรงนี้
อ๋อ
อะไร
เปลี่ยนสี
เชื้อรา
เรามาดูภารกิจดีกว่า เราจะมาทำภารกิจดีกว่า
แล้วไม่ยอมเปลี่ยนหน่อยเหรอ
แม่งไงเนี่ย
ซื้อให้อันนั้นน่ะ
เรามาทำภารกิจดีกว่า
ใช่ใช่ทาตูด โอ้ทาตูด
แล้ว อะไรวะเขาให้ทำอะไรวะ quest เขาให้ research build to area เอาบอลเข้าโกเหรอ กูว่าไอ้นี่คือเอาบอลเข้าโกหรือเปล่าวะ อุ๊ย กูไปทำ quest อื่นดีกว่าเอาล่ะ quest นี้กูว่ากูไม่ได้นี่หว่า quest นี้แม่ง มันต้องทำ quest quest นี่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 โอ้ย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 ตกตาย
ไปละขี้เกียจแล้วบ๊ายบาย ทำไมซื้อมาแต่แบบรัดๆวะ ใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หาย
เอาละซึ่ง
บ๊ายบายมาคู่เจอกัน
ซึ่งกูจะสร้างอะไรโหน โหนนี่ เมื่อกี้กูวางบล็อกบล็อกซ้อนหรือเปล่าวะ เอาละซึ่งกูว่าตรงนี้น่าจะได้แล้วล่ะ ได้เวลาลง โอ้ย โอ้โหผิดอัน อุ้ยมี save ด้วย ซึ่งกูกูจะสร้างอะไรดีให้แม่งผ่านตรงนี้ ก็จะได้เงินสามร้อยห้าสิบกว่าบาทเนี่ย นั่งก่อน ได้หรือเปล่า ผ่านหรือเปล่า ไม่ผ่านครับ เพื่อนแม่งสร้างอะไรวะนะ ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่าน เพื่อนแม่งสร้างอะไรวะ หรือว่ากูควรทำเฟสก่อนค่อยทำ The Box ฮะ คืออะไรวะ ให้ให้ให้เราวางบล็อกเหรอ แล้วก็ The Lucky Block อ๋อ Block too much clear to start ฮะ คือเขาให้เราทำอะไรวะ เอ่อ ตามหา ตามหากล่องเหรอ อ๋อ อันนี้ นี่คือ อุ้ย ได้ตังมาแปดร้อยกว่าบาทเลยว่ะ ทำไงก็ได้ให้แม่งเป็นสีฟ้า อ่า งั้นเดี๋ยวกูกระโดดรอ เอ เอฟ เค หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คืออะอ๋อ นานอะ เว้ย อุ้ย คืออะไรวะ ฮะ กู กูงงกับบล็อกนี้ว่ะ ลูกกูสร้างเรือก่อนค่อย ค่อยทำ quest นี้วะ ดี ดีไหมวะ เออดูข้างในหน่อยดิมีเชีย แร ของแรก็จะมีแบบ อันนี้หนึ่งดาว ทำไมตัวกูเป็นซอมบี้วะน่ะ กูงงๆว่ะ กูสร้างเรือก่อนดีกว่า ค่อย ค่อยช่างแม่งเรื่อง กูเสียเวลาไปสะกี่นาทีแล้ววะสิบสามนาทีแล้ว ไอ้เชี่ยกูยังไม่ได้สร้างเรือสัก ไม่ดิเออ กูสร้างไปแล้วนี่หว่า แต่ แต่มันเป็น ไอ้นี่เฉยๆ อะไรวะ เดี๋ยว จะสร้างเรือยังไงดี เอา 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 กูค้าง เอา แม่งแหลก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  กูลบไว้นี่ก่อนดีกว่าแม่งแม่งเป็นของของที่เกะกะ เอ่อ ไอไอส่วนมอเตอร์เนี่ยเอาไว้ข้างในเลย เผื่อแม่งตก เรามีกล่องสมบัติข้างหน้า เอาไว้เป็นเอ่ออะไรวะ เอาไปโล่แล้วกัน เอาไปโล่อันนี้เอาไปโล่ แล้วก็ นี่ก็แบบ สร้างตรงไหนต่อดีวะ เอ่อ ป้องกันไว้กันตรงเนี้ย เอาละอุ้ย กู save ไว้ก่อนดีกว่า ชื่อเรือเรือชื่อ เอา ชื่อ เอาทำไมเมื่อกี้แม่งไม่ save ครับ save เรือชื่อ เรือชื่ออะไรดีวะ ตรงนี้กูว่า เฮ้ย โอ้เขาแม่ง โอ้โหแม่งสร้างเครื่องบินเลยว่ะอีเชี่ย เราชื่อพีการ พีแกน พี พีกัน เออ ในลองโหลดดูดิโอเค เอ่อเริ่ม อุ้ยแม่ง work ด้วยเชี่ย เนี่ยโอ้โหเชี่ยเครื่องบิน เครื่องบินเนี่ยเนี่ยพวกนี้แม่งจะไม่ค่อยสร้างสร้างเรือกัน สร้างแต่เครื่องบินอะไรไม่รู้บลาบลาบลา ไอ้พวกเหรอ อุ้ยอยากได้ว่ะแต่ใช้ไม่ได้ ชิด ด่านแรกๆเป็นด่านง่ายหมดเลย เอาล่ะ ซึ่งรอบนี้กูขับจะขับดีๆ
อร่อย
เกม โอ้ย อีชิด
Thank you.
อ่า
We got the language and
อ่าโอเคโอเค โอเค
ไม่เล่นโปรเหรอ โอ้ย โอ้โห ดีนะกูสร้างเรือมาแบบนี้ กูกะไว้แล้ว แม่งต้องล้ม สามสี่ด่าน ด่านเชี่ยอะไรน่ะ ค้างเอา เอา ค้าง ค้าง เอา เอา อุ้ย อุ้ย เกือบ โอ้ย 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 โอ้โหย โอ้โห โอ้โหย เกือบ อือหือ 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 เมื่อไหร่เรือ เรือกู อู้ เรือสี โอเค เรือกูกลับมาเป็นปกติแล้ว โอ้โห ดีนะกู เฮ้ย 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 พี่ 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 พี่
ทำไมก็
ใจเย็นเย็น เราคุยกันได้
คุยกับใคร
เฮ้ย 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 อย่า อย่าตกนานตก แล้วไม่ถึงด่าน ด่านเชี่ยนี้ด้วย อ๋อ อ๋อ กู อุ้ย ได้สองกล่องเลยว่ะ อู้ สาม ได้อยู่ ก็ถือว่าได้อะ กูสามารถเอาไอ้พวกนี้มาทำเป็น อะไรได้บ้างวะ เออ นี่นี่นี่ นี่ นี่กูเจอ quest ละ quest ที่แม่งแบบ quest เอาแล้วนะ ซื้อ โอเค กูซื้อลูกโป่ง ซึ่งกูจะทำ quest ลูกโป่ง เออ นี่ แต่ให้ถึงก้อนเมฆ ไหนว่าก้อนเมฆ ไหนว่าก้อนเมฆของมึงวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้โห แม่ง เอาแต่สร้าง เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เอ้า เอาบินผ่านไปแล้วนี่หว่า เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว